มาที่หุ้นมีประเด็นวันนี้ จริงๆเก็บไว้ถามพี่ปุ๋ยนะ เพราะว่าตลาดคุยกันแล้วแบบ คือตลาดแบบคิดเยอะอะคิดเยอะเรื่องนี้ เรื่องระหว่าง AOT กับ King Power แต่ตอนนี้เขามีตัวเชื่อมแล้วพี่ปุ๋ย <laughs> เขาได้ ซี อี โอ ใหม่ในส่วนของ King Power เป็นคุณนิตินัย ซึ่งคุณผู้ชมต้องจำได้นะ คุณนิตินัยเคยเป็นผู้บริหารของ AOT มันมีอะไรซ่อนอยู่ไหมคะพี่
อืม <laughs> อืม
<laughs> อ่ะ
เออ อ่าอืมไม่ทราบอ่ะน้องจอยแต่ว่าอ่านจากอ่ะเราเราดูจากรูปการว่า เออสัมปทาน สัมปทานตอนที่เราที่ประมูลดิวตี้ฟรีรอบเนี้ยที่ King Power ได้สัมปทานไปรอบล่าสุดอันนั้นเกิดในสมัยของคุณนิตินัยอะนะแล้วก็พอคุณนิตินัยพ้นตำแหน่งระยะหนึ่งที่ที่สามารถมาดำรงตำแหน่งที่ไหนก็ได้แล้วอะค่ะ อันนี้ท่านก็มาอยู่ที่ King Power อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะคะ ก็น่าจะมีความ คือคือเรียกว่าเป็นเป็น เอ่อจุดเกิดของสัมปทานช่วงนั้น เพราะฉะนั้นก็น่าจะเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ได้อย่างดี แล้วก็น่าจะต้องพอวันนี้มาสวมบทบาทอยู่ที่อยู่ที่ตรงนี้นะคะ ก็ ก็น่าจะอย่างที่น้องจอยบอกแหละ ใช้คำว่าตัวเชื่อมก็น่าจะถูกอะ ว่าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องทำตามตัวบทเอ่อสัญญา เอ่อที่มีอยู่นะคะแล้วก็ทำก็ต้องทำตามข้อเท็จจริงอะสัญญามันเกิดมาจากว่าเอ่อพื้นที่อะคิดอยู่บนพื้นที่เท่าไหร่พื้นที่ของการขายเท่าไหร่เอาวันนี้พื้นที่การขายลดลงก็ เอ โอ ที ก็ต้องคืนให้เขาก็คืนให้แล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยววันนั้นที่เราประมูลกันอะจำนวนนักท่องเที่ยวไม่ใช่แบบนี้อันนี้ก็อาจจะเกิดการเจรจาหรือเกิดการเจรจาเนี่ยเชื่อว่าเชื่อว่ามันคือไก่กับไข่อะคือเหมือนทั่วไปอะค่ะจะร้านค้าต่างๆจะเซเว่นเองจะ
อืม
ซี พี เอ็น เองคือเรามีศูนย์การค้าเรามีห้างสรรพสินค้าให้คนอื่นมาเช่าอะผู้เช่าอยู่ไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องปกติก็สัญญาเราดูบนสัญญาแต่ว่ามันก็มีอะไรเราก็เจรจากันด้วยบนเหตุบนผลก็ได้ทีนี้คนตรงกลางที่เป็นตัวเชื่อมเนี่ยมีความรู้เรื่องราวมาตั้งแต่แรกอะน้องจอยแบบ รู้พัฒนาการรู้เรื่องราวต่างๆนานาก็น่าจะมีความเข้าใจได้เป็นอย่างดีแบบไม่ต้องมานั่งทำความเข้าใจกับเรื่องราวใหม่นะคะเพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่าตลาดอะจะอ่านว่าอย่างเงี้ย ผลมันเลยกลายเป็นว่า จะพูดยังไงอะ เอ่อ เอ โอ ที คือ คือคือถ้าสถานการณ์นักท่องเที่ยวดีกว่าถ้าถ้าสถานสถานการณ์นักท่องเที่ยวไม่ได้ดี
อืม
มันก็เป็นความจำเป็นแหละที่ เอ โอ ที อาจจะต้องมีการเอ่อขยับอะไร หมายถึงว่าต้องกลับมาดูเรื่องของเอ่อราคาค่าสัมปทานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมประมาณเนี้ยจอยไม่รู้จะพูดยังไง
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องละกันวันนี้หยิบเอามาเป็นหุ้นมีประเด็นเพราะพอตลาดเขาพูดถึงหุ้นตัวไหนเราต้องรู้ เราต้องรู้ด้วยว่ามันมีประเด็นอะไรด้วยนะคะแล้วก็อันเนี้ย
คือคืออืมคือภาพไม่ได้เอางี้ภาพไม่ได้ดูเป็นบวกดีกว่า
อืม
ภาพดูไปทางลบกับผู้ที่ให้สัมปทานผู้ให้เช่าอ่ะคือคือไม่ได้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะ AOT นะแต่อย่างที่บอกอะค่ะว่าถ้าผู้เช่าอยู่ไม่ได้เอ่อคนที่ให้เช่าอ่ะก็จะอยู่ยากซึ่งสถานการณ์วันนี้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นภาพก็เลยดูไม่ค่อยได้ดีกับ AOT นะคะอันอันนี้คือคือสถานการณ์แบบนี้นะแต่พอเราดูราคาหุ้นที่น้องจอยเปิดมาให้อ่ะราคาที่ลงมาตลอดเนี่ยโดนกระทบจากอย่างน้อยที่สุดสองเด้ง
อืม
เรื่องแรกเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวเราเห็นกันอยู่แล้ว
ค่ะ
เรื่องของนักท่องเที่ยวจีนที่หายไปตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยจีนเข้ามาเยอะอยู่แค่เดือนเดียวคือเดือนมกราซึ่งเป็นเดือนที่มีตรุษจีนหลังจากนั้นเนี่ยจีนหายไปเลยเป็นเรื่องของใครๆบอกว่าคำนึงเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรโดยปกติแล้วเวลามีช็อคเวลามีช็อคอย่างตอนนู้นมีเรือล่มในภูเก็ตหรืออะไรก็ตามมีช็อคลักษณะเนี้ยค่ะจะใช้เวลาสักประมาณ สี่ถึงห้า เดือนอะ สี่ถึงหก เดือนกว่าที่ นักท่องเที่ยวจะกลับมาเหมือนเดิม อันนี้ก็เลยต้องต้องใช้เวลาก็ต้องรอเวลา อันนี้ราคาหุ้น AOT ก็เลยโดนโดนผลกระทบในเรื่องตรงนู้นไปละ เรื่องจำนวนนักท่องเที่ยว กับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งที่ออกมาแล้วทุกคนบอกว่าโอ้ต่ำคาดมากตกอกตกใจ
อืม
แต่มันเกิดจากการแบบบันทึกรายได้เปลี่ยนบรรทัดนะคะ มันก็เลยทำให้ให้ให้กำไรเนี่ยออกมาต่ำกว่าคาด ถ้าใช้ การปฏิบัติเหมือนเดิมนะกำไรจะจะอ่อนแอตามคาดอย่างนี้ดีกว่าอ่อนแอตามคาดไม่ได้อ่อนแอไปมากกว่าคาดก็เรียกว่าราคาหุ้นน่ะวันนี้เอ่อรับกับข่าวร้ายต่างๆไปค่อนเยอะมากแล้ววันนี้เรารอแต่นักท่องเที่ยวจีนที่กลับมานะคะไม่ไม่ใช่แค่จีนอย่างเดียวนะหลายๆประเทศด้วยอะค่ะก็ประมาณสักเดือนเจ็ดที่ที่เริ่มเริ่มจะเข้า
ค่ะ
high season เขาและอีกทีคือเดือนสิบถ้าเราพูดถึงจีนเป็นหลักนะเดือนตุลาก็เป็นวันชาติถ้าเขาเข้ามามันก็จะทำให้ดีขึ้น เอ่อแต่ยังไงก็ตามตลาดก็ลดทอนไปแล้วส่วนที่สองที่หวังว่าจะเห็นในครึ่งปีหลังก็คือค่าใช้จ่ายค่ารายค่าจ่ายอะค่ะ
อืม
พี เอส ซี อะค่ะต่อหัวที่เวลาเกิดการเดินทางเอ่อวันนี้
ค่ะ
AOT เขา operate อยู่บน cost ที่มีเพิ่มขึ้นแล้วเอ่อ cost เพิ่มขึ้นมาแต่รายได้ยังไม่ได้ปรับเพิ่ม cost เพิ่มขึ้นมาก็คือค่าใช้จ่ายที่เขาไปลงทุนที่รันเวย์สามแล้วก็ แซท วัน Terminal อะค่ะที่เปิดใหม่ค่าใช้จ่ายเข้ามาเต็มที่ละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ fix อยู่ตรงนี้ แต่ตรงรายได้ที่เราหวังว่าจะมาช่วยกลบต้นทุนตรงนี้ค่ะกำลังอยู่ในขั้นตอนของการขออนุมัติ
อืม
ถ้าได้รับอนุมัติอ่ะอันนี้ก็จะเข้ามาโดยที่ต้นทุนก็คงเดิมนะวันนี้ operate อยู่ที่ต้นทุนนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นรายได้ที่ได้เพิ่มขึ้น พี เอส ซี ที่ทุกวันนี้จ่ายอยู่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสามสิบ บาท จะขึ้นมากี่ร้อยก็ไม่รู้ว่า สาม สี่ร้อย ห้าร้อย อะไรก็แล้วแต่ถ้าได้ตรงนั้นลงมามันก็แทบจะหล่นลงมาเป็นกำไรเลยนะอันนี้ตลาดก็ยังไม่ได้ price in เรื่องนี้แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็รายได้อื่นๆที่เป็นการพาณิชย์ไม่ได้มาจากส่วนของการบินจะบอกว่าราคาหุ้นตรงนี้ตอบรับกับข่าวร้ายไปอย่างเยอะมากๆแล้วอะค่ะคิดว่าถ้าจะอีกนิดเนี่ยน่าจะแล้วนักท่องเที่ยวกลับมาให้เห็นตัวเลขแบบขยับดีกว่านี้หน่อยอะพี่ว่า
อืม ค่ะ
เอ โอ ที ในระยะยาวก็ไม่น่าแย่นะ
อืมอ่ะอันนี้เป็นมุมมุมของพี่ปุ๋ยในในตัวของ เอ โอ ที กับกระแสข่าวที่ออกมาแล้วก็รวมไปถึงประเมินภาพรวมของ เอ โอ ที ในอนาคตไปด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ปุ๋ยมากๆค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ